วันที่หนึ่ง เอาละครับ เราก็ออกจากเชียงใหม่กันตั้งแต่ เก้าโมงเช้า จุดมุ่งหมายวันนี้ก็คือ สุดขอบแดนสยามนาม Ban Rak Thai ไทยไทย แต่ด้วยความที่มันสุดจะไกลไกล เราเลยต้องแวะป้ายป้ายก่อนนะครับ ที่แรกที่เราแวะกันก็คือสะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย ก็ลงถ่ายรูปกันครับ ก็ happy มีความสุขดี จนมารู้ว่า เอ่อ ป้ายมันอยู่ฝั่งนู้นครับ <laughs> จะบ้าตาย อ่ะ ย้ายฝั่งก็ย้าย โอเค สุดท้ายก็ได้ถ่ายรูปกันครับ นี่ทุกคนก็ happy นะ ถึงจะร้อนไปบ้างแต่ก็มีความสุขครับ ถึงตัวเมืองปายครับ เราก็แวะเติมน้ำมันกัน จากนั้นเราก็คิดว่า เอ๊ะ กินข้าวร้านไหนกันดี สุดท้ายเราก็สนับสนุนคนที่รักในสิ่งที่ทำครับ ร้านนี้ถึงขนาดเขียนไว้หน้าร้านเลยว่า รักต้มเลือดหมู นอกจากต้มเลือดหมูที่เขารักแล้วก็มีข้าวหมูแดงหมูกรอบขาหมูเป็ดพะโล้ ร้านนี้อร่อยจริงๆครับ ใครมาปายก็แนะนำเลยอยู่หน้าปั๊มปตทนะ ออกเดินทางกันต่อครับ ก่อนอื่นขออธิบายทางนิดนึง คือจากเชียงใหม่มาปายเนี่ยครับ มันจะไม่ได้หักศอกหักเยอะ แต่มันจะโค้งไปโค้งมาเรื่อยๆครับ แต่ส่วนจากปายไป Ban Rak Thai เนี่ย มันจะมีช่วงเป็นภูเขาแล้วก็ช่วงเว้นชุมชน แต่ว่า อื้อหือทางมันหักศอกชันขึ้นแบบสุดๆครับ จาก สี่ ชั่วโมงแรกครับ อาศัยอยู่ในยานพาหนะที่ชื่อว่ารถยนต์อีกสัก สาม ชั่วโมงนิดๆ แล้วเราก็มาถึงครับ Ban Rak Thai
ความสูงหนึ่งกิโลเมตรนิดๆจากระดับน้ำทะเล
เราเข้าที่พักครับคือชาสารักไทย ซึ่งวิวสวยมาก แต่ว่าพนักงานกับพี่แม่บ้านเนี่ยเขาก็พูดติดๆขัดๆ ผมก็สงสัย เอ๊ะทำไม อ๋อ สุดท้ายกระจ่างครับ นี่ไง ติดอ่าง อ่างเก็บน้ำ แล้วก็ไม่ลืมที่จะพาคุณอรุณมาดูวิวติดอ่างด้วยกันนะจ๊ะ พักผ่อนกันนิดหน่อยแล้วก็เดินลงมาหาอะไรกินข้างล่างครับ อื้อหือ บรรยากาศจีนจีน จะมีขนมจีนขายไหมวะเนี่ย ด้วยบรรยากาศมันบิ้วซะขนาดนี้ครับ ก็เลยเป็นครั้งที่สองที่คุณสรชัยไม่ปฏิเสธการกินหม้อไฟหม่าล่านะครับ อันนี้ก็คือเมนูเด็ดของที่นี่มีทุกร้าน นั่นก็คือขาหมูหม้อไฟหมั่นโถอันนี้นี่เอง กินเสร็จเราก็ถ่ายรูปเล่นกันครับ แล้วก็เกิดสิ่งที่เหนือความคาดคิดพวกเราครับ ก็คือการขึ้นบันไดนั่นเองครับ <laughs> โอ้โห ดูเหนือเหนือไปนู่นเลย โอ้โห หลังจากถึงห้องครับ ฝนก็ตกตามคาด แต่ที่เกินคาดครับก็คืออากาศที่หนาวสะท้านขนาดนี้ ส่วนเสื้อที่เตรียมมาก็อารมณ์แบบ เบาๆก็ขาด แค่ลมบางเบาก็ปลิว ก็เลยไม่ได้ไปไหนแล้วครับ ก็นั่งเล่นกันอยู่หน้าห้องนี่แหละ ชมบรรยากาศฝนพรำกันไป นี่อันนี้จากพี่อู๋ก็กลายเป็นผีผ้าขนหนูแทนละ นี่อยู่กับ Hip Hop Girl เยอะเยอะเยอะแล้วก็จบวัน วันที่สอง ช่วงเช้านะ ตื่นมาก็เจอทะเลหมอกซัดเข้าหาจากภูเขาด้านหน้าเลยครับ นี่อันนี้ผีผ้าขนหนูตัวเดิมยังอยู่ แล้วก็ Hip Hop Girl ก็ยังอยู่นะ แล้วนี่ให้ดูอะไร อ่า เมื่อกี้อาจจะไกลไปหน่อยอะเลยพามาเดินดูใกล้ๆเลยครับ คือในขณะที่คนอื่นเขาแบบหนาวหนาวหนาวอุ้ยหนาวจังเลยกันอยู่ นี่นี่คุณดูคุณดูนี่ นี่ ถึงละ นี่ <laughs> คนเหล็ก และสิ่งที่อาร์โนชวาชเนเกอร์กำลังถ่ายอยู่นะครับ ก็คือสิ่งนี้ครับ อือหือ คือมันสวยจริงๆครับ อ๋อ ที่นี่ชื่อโรงแรมว่ารีวายรักไทยนะครับ เป็นบ้านดินครับ บ้านดินจริงๆเลย เป็นดินผสมฟางผมไปดูมาละ แล้วก็อยู่ในไร่ชาครับ บรรยากาศคือดีมาก แต่เสียดายผมจองไม่ทันครับ ก็เลยมาอยู่ชาสา ได้เวลาครับ เราก็มารับประทานอาหารเช้ากัน โดยก็จะมีวิวของอ่างเก็บน้ำของหมู่ Ban Rak Thai เนี่ยนะครับ เป็นฉากหลัง อืมอันนี้ก็คือสดชื่นมากครับ มันเป็นเมฆฝนที่เพิ่งกระจายตัวไป ที่ประทับใจอีกอย่างก็คืออาหารเช้าของที่นี่จะไม่ได้เป็นแบบของฝรั่งนะครับ จะเป็นอาหารที่มีอยู่ในเล่มเมนูนั่นแหละครับ เช่น อันนี้บะหมี่ฮกเกี้ยน แล้วก็มีหมั่นโถทอดที่เขาบอกเมื่อวานว่าอย่าสั่งเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ได้กิน กินเสร็จก็ขึ้นไปพักผ่อนอาบน้ำแต่งตัวครับ นี่แคนดี้ทีมไงล่ะ แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าผมไปดูบ้านดินมาแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยแหละครับ อ๋อ ผมเอาทุนชามาฝาก ถึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่รีไวรักไทย แล้วก็ใช้บริการซื้อตั๋วเข้าถ่ายรูปในสวนไร่ชาครับ Ten Mouth ว่าไม่เท่า One Grandfather Scene นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปดูว่าไร่ชาเนี่ยมันสวยขนาดไหน อ่ะ คุณดูคุณดูอ่ะ ระหว่างชมวิวครับ ประวัติ Ban Rak Thai มันก็ต้องมาแล้วล่ะใช่ไหม เรื่องมันเริ่มจากชาวจีนยุนนานครับ อดีตทหารกองพล เก้าสิบสาม ของก๊กมินตั๋ง ได้อพยพย้ายเข้ามาที่ประเทศไทย ทีนี้ความเชี่ยวชาญของกองพลเนี้ยก็คือการทำการรบบนภูเขา ก็เลยได้ไปปราบผู้ก่อการร้ายช่วยทางการไทยที่เขาค้อแล้วก็เชียงรายครับ ด้วยความดีความชอบนี้เองก็เลยได้พื้นที่ที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ และถามว่าชามาจากไหน ชาเนี้ยก็มีบางส่วนของทหารได้กลับไปอยู่ที่ไต้หวัน แล้วก็ติดต่อกับทหารฝั่งไทย เพื่อส่งต้นอ่อนชาอู่หลงมาปลูกในบริเวณ Ban Rak Thai ณ ปัจจุบันนี้แหละครับ อื้อหื สาระมีอยู่จริง หลังจากเรารอให้ฝนซาครับ เราก็ถ่ายรูปเล่นกัน เอ้ย โอ้ เอ้ย นี่มันเอี้ยกล้วยจากมังกรหยกลู่เนี่ย นี่ข้างๆเซียวเหลียงนึ่ง หลังจากเดินเล่นจนคุ้มค่าตั๋ว ยี่สิบ บาท พวกเราก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หิวครับ เลยเลือกที่จะเติมพลังด้วยร้านป้านวย เราเลือกที่จะสั่งหมี่ซิงแห้ง กวางเม้งแห้ง ถึงหน้าตาจะแห้งๆ แต่โคตรอร่อยครับ หลังจากกินจนอิ่ม พวกเราก็ขับรถเล่นรอบหมู่บ้านครับ มันก็จะเป็นอีกฟากหนึ่งของอ่างเก็บน้ำ ซึ่งเราก็จะเห็นรีไวรักไทย แล้วก็ชาสารักไทยที่พวกเราพักนั่นเองครับ สุดท้ายคลิปมันจะยาวไปละ เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ